ผม I am Earth จาก Great Wall Motor สาขาแจ้งวัฒนะนะครับผม ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในรถของ HAVAL H6 Ultra นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับผม ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction พ่วงหางนะครับผม ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาควบคุมในเรื่องของควบคุมจอหลังพวงมาลัยนะครับผม ในส่วนของจอหลังพวงมาลัยนะครับผมเป็นจอ MID ขนาด 10 นิ้วนะครับผม พร้อมทั้งมีจอ Heads Up Display นะครับผมขนาด 9 นิ้วนะครับ ยิงฉายแสงขึ้นที่กระจก ในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะครับผมตรงคอนโซลตรงกลาง เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วนะครับผม ไล่ด้านมาลงด้านล่างครับผมมีปุ่มควบคุม เรื่องของระบบปรับอากาศนะครับผม พร้อมกับพวกไฟฉุกเฉินแล้วก็กล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับผม ถัดลงมาครับผมเป็นในส่วนของเกียร์ครับเป็นปุ่มเกียร์ไฟฟ้านะครับผม จะควบคุมในการ control โดยใช้การหมุนแทนนะครับผม และก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมคือเบรกมือไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ออโต้เบรกโฮ ครับ นี่เราจะมาสาธิตวิธีการ ใช้งานระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Auto Parking นั่นเองของรถ HAVAL H6 นะครับคันนี้ อันดับแรกเราจะต้องทำการหาช่องจอดโดยการเข้าระบบตัวปุ่ม กล้อง 360 องศาครับ ที่หน้าคอนโซลด้านหน้า จากนั้นเราจะขึ้นหน้าจอขึ้นมาแล้วให้เรากดเลือกที่จอดรถอัตโนมัตินะครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบแล้ว ตัวรถ ตัวหน้าจอตรงกลางจะมี สัญลักษณ์เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวเด้งขึ้นมา ให้เราเลือกทำการ ถอยจอด อันนี้เราต้องทำการเลือกว่าเราอยากถอยจอดในรูปแบบไหนนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมี3รูปแบบที่ถอยจอดคือ ถอยเข้าซอง ถอยเข้าซองแบบเฉียง แล้วก็ถอยเข้าขนาน อันนี้เราลองทำการวนหาที่จอดรถก่อน เดี๋ยวให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยทำการตรวจจับสักครู่ อันนี้เราได้ตำแหน่งที่ถอยจอดแล้ว เราก็เลือกแล้วกดปุ่มเริ่มจอดนะครับ ให้เราทำการปล่อยพวงมาลัยแล้วก็ปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับผม เรา ถ้าเกิดกังวลก็ให้ลองตรวจสอบว่ารถสามารถถอยจอดได้จริงไหมแล้วเราก็ประคองเบรกไว้แค่นั้นเอง รถก็จะทำการถอยจอดให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ผม ปล่อย มือจากพวงมาลัยอยู่นะ แล้วก็เท้าไม่ได้เลียที่คันเร่งหรือเบรกนะครับผม รถให้ ทำการควบคุมเองทั้งหมด อันนี้เป็นช่องจอดแบบเข้าซอง แบบทางตรงนะครับ โอเค รถเขาก็จะพยายาม ถอยจอดให้ตรงกับช่อง ที่มีอยู่ ให้มากที่สุดนะครับผม อาจจะมีการ ถอยเข้าถอยออก หลายจังหวะเล็กน้อย แต่ว่าสามารถทำได้จริงครับผม เพราะว่า เซ็นเซอร์มีความเสถียรมากพอ อ่าฮะ อันนี้หลังจากที่รถทำการถอยจอดให้เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวรถจะทำการเข้าไปที่ปุ่มเกียร์ P โดยอัตโนมัตินะครับผม พร้อมกับเข้าที่ปุ่มเบรกมือไฟฟ้าโดยอัตโนมัตินะครับผม อันนี้เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการถอยจอดอัตโนมัติครับผม เป็นการถอยจอดอัตโนมัติในรูปแบบของเข้าข้างนะครับ เข้าข้างขนานนะครับผมแบบ parallel นั่นเอง แล้วก็พร้อมกับการให้รถทำการออกจากซองข้างขนานอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกคือการ เข้าปุ่ม กล้อง360องศานะครับผม จากนั้น ให้เราทำการกดที่ ตัวจอดรถอัตโนมัตินะครับผม หน้าจอจะขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับผม นี้เราให้เราขับหา ตำแหน่งช่องจอดนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นสัญลักษณ์เป็น กรอบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับผม แล้วทำการกด confirm ยืนยันนะครับ แล้วกดเริ่มจอดได้ครับ นี่เราก็ต้องปล่อยพวงมาลัยปล่อยเบรกได้เลย ในระหว่างนี้นะครับผม เราก็สังเกตไปด้วยว่ารถจะสามารถถอยจอด ได้ดีไหม แล้วเราก็ประคองเบรกไว้นะครับ สังเกตดู ระวังรถ ด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้ทำการ
นิดนึงนิดนึงนะครับ ให้เราประคองดูนะครับ ได้ไหม อาจจะมีความกังวลเล็กน้อยนะครับผมในช่วงแรกๆ
แต่รถจอดได้จริงครับรถจอดได้จริง เดี๋ยว สังเกตดู โอเค อันนี้รถทำการจอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในขั้นตอนต่อไปคือการให้รถออกจากซองให้อัตโนมัติเหมือนกันครับผม เหมือนเดิมเลยขั้นตอนแบบเดิมนะครับผมทำย้อนขึ้นมาเลยคือการกดปุ่มเข้ากล้อง310องศานะครับตรงนี้ เรากดที่กดปุ่มจอดรถอัตโนมัติ จากนั้น ถ้าทำการเลื่อนไปด้านล่าง แล้วทำการ เลือกตำแหน่งนี้ครับ เดี๋ยวนะ แล้วกดปุ่มเริ่มจอดรถครับ ตรงนี้ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่ามีรถ ผ่านไปผ่านมา ในเลนที่เราจะออกหรือเปล่า อันนี้ผม ปล่อย มือจาก พวงมาลัยอยู่นะ โอเค รถเขาจะพยายามหักหัวออกไป ให้พ้นในรัศมีที่ปลอดภัย โอเค อันนี้รถเขาก็จะทำการจอดเรียบร้อยแล้วครับผม ในการช่วยเราออกจากซอง นี่เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการ ถอยจอดครับ สำหรับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากมาสัมผัส กับการทดลองขับ HAVAL H6 นะครับผมสามารถมาได้ที่ Great Wall Motor สาขาแจ้งวัฒนะครับผมตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะครับผมถ้าเกิดมาจากทาง5แยกปากเกร็ดนะครับผมลงสะพานมาตรงมา พอถึงสะพานข้ามแยกเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับผม เลยมาโชว์รูมอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมติดกับ โชว์รูมของ BMW นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมาจากทางเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผมก็ให้ขับเลยเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยมากลับรถ แล้วก็เบี่ยงเข้าซ้ายนะครับผมโชว์รูมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม